ເອົາເບິ່ງแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เฮ็ดหยังกินแม่บ้าน
ปลาทอด
ฮะ ปลาทอด โอ้ ปลาทอดแจ่วมะเขือเทศพี่น้อง แนวแซ่บเลย แจ่วมะเขือเทศ กับข้าวยามเช้าพี่น้อง ตำแจ่วหมากเล่น แม่บ้านกำลังตำอยู่ <laughs> แม่บ้านก็เฮ็ดหน้าย้านบักพริกเข้าตาพี่น้องเอ้ย ทั้งพุ้นทอดทั้งพี้ปิ้งพี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้เมนูปลา พลิกแล้วบ่
ยัง
มันแตกขึ้นใส่
แตกใส่ แล้วทางลุ่มจึงสิดำ
ดำยามัน
ใกล้แล้ว
ยกยองบักเล่นพี่น้องเอ้ย บัดนี้ แจ่วบักเล่นคักแท้ๆ อาหารคนงาน อาหารแรงงานคนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ได้กินนี่ก็แซ่บ เบิ่งเพิ่นทอดปลา เพิ่นอยู่ไกลๆ นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นย้านน้ำมันถืกเพิ่น ย้านน้ำมันกระเด็นใส่ นี่ก็เอาลงมาอีกแล้วนะ ทอดปลาแจ่วบักเล่นมื้อนี้พี่น้อง อาหารเช้า ตักเบิ่งดู แจ่วบักเล่นเฮา ตักพี่น้องเบิ่งดู นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวคุยบัดนี้
ไป
มาเบิ่งปลาย่างเฮาพี่น้องบัดนี้ โอ้ย ใกล้สุกแล้ว สองเมนูมื้อนี้ ตัวนี้ย่าง ตัวนั้นทอด ตัวใดสิแซ่บกว่ากันพี่น้อง มาถ้าเบิ่ง นี่พี่น้อง กำลังสิค้างหม้อข้าวบัด ค้างแบบข้าวแบบไปในเมืองพี่น้อง ดังไฟบ่ได้พี่น้อง นึ่งข้าวอยู่ในเมืองต้องใช้กลยุทธ์หน่อยหนึ่ง นี่พี่น้อง เอา นี่หวด อันนั้นหม้อนึ่ง โชว์ลีลา มาเบิ่งกันว่าสิสุกหรือบ่สุกพี่น้อง นี่ ทำตามได้เลยพี่น้อง สูตรนี้ นี่พี่น้อง แม่บ้านเพิ่นกำลังสิซอยข้าวพี่น้อง นี่พี่น้อง สุกเรียบร้อย หวดสั่งมาจากลาวพุ้นเด้พี่น้อง บ่ได้ซื้อในไทยเด้ เขาเจ้าฝากมาให้ พร้อมยังปลาทางพุ้นนะ จัดเลยเฮา จัดโต๊ะเลย หิวแล้ว มาพี่น้อง บัดนี้ ทั้งนั้นปิ้ง ทั้งนี้ทอดพี่น้อง มันปลา รอแต่ข้าวเหนียวพี่น้องบัดนี้ ซิมย่างก่อนพี่น้อง
อยากเห็นขนาด
เข้ากันขนาดกับแจ่วบักเล่นเนาะ
ฮะ
เข้ากันขนาดกับแจ่วบักเล่น มาพี่น้องมา กินข้าวกันพี่น้อง ทอดปลา ปิ้งปลา แจ่วบักเล่น มักทอด มักปิ้งเจ้า
ได้เลย
ก็ปิ้งเนื้อมันนุ่มกว่าเนาะ
ปีกขนาดชุด ว่า
เพราะว่ามันแช่แข็ง
เข้ากันขนาดพี่น้อง จบคลิปส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง กินข้าวก่อน
<laughs> ว่าก่อนเลย
เดี๋ยวเขาจะกินเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย